กราบสวัสดีนะนะตอนเช้าๆครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็ เวลาประมาณ หกโมงครึ่งครับ เห็นปะ นี่หกโมงกว่า เมื่อคืน นอนฝนตกปล่อยๆครับ บรรยากาศดีมาก นะดูสภาพหมาย นี่หมายของเราจะเป็นอย่างนี้นะนะ มันจะมีเศษ สวะข้างหน้าอยู่นี้ แล้วก็จะมีร่องหน่อยนึง พอให้ลากมาได้ครับ บรรยากาศยามเช้าๆ อากาศเย็นครับเย็นสบาย มีลมอยู่ช่วงเป็นช่วง โอเคครับนะนะเพื่อนๆมาสู้กันต่อครับผม เมื่อคืนก็ตะเพียนก็เข้าประมาณ หกเจ็ดตัว พอได้อยู่ โอเคครับ อ้าวหลุด หลุดกลางคันน่ะ หลุดเยอะ อะไรเหรอ
เอออยู่ อยู่อยู่
ครับนะนะ ตะเพียนครับผม มามันมานะฮะมามามา ผมลงเบ็ดก็ประมาณทุ่มแล้วเมื่อวาน
โอ้
ไปหาที่ลง <coughs> ขับรถไปอ่างประแสอ่างอะไรมา ขับรถหาที่ลงทั้งวันอ่ะ
ครับ น้ำมันก็ขึ้นเยอะนะครับ
น้ำขึ้น
โอ้
หญ้าเต็ม
นี่ร่องข้างๆนี่มันลึกเลยครับเนี่ย
ลึกเยอะ ตะเพียน มีแต่ตะเพียน สวยงามสวยงาม
ทำไม้ก่อนยังวัน
อุ้ย
ได้เฉย
เนี่ย นะฮะ อ่า กำลังเก็บเบ็ด ไอ้โดงป๊อก มันโฉบโฉบตะกร้อนะเนี่ย <laughs> โดงป๊อกโอ้โหนี่ขาดเลย เห็นไหม เนี่ย ข้อขาดอะ ปากมันโคตรคมเลย กับข้าววันที่สองนะนะ ต้มมาม่า มามากินต้มมาม่าด้วยกันนะนะ อุ้ยนะนะ เพียนไซยักษ์ เพียนใหญ่ โอ้ห้านิ้วเลย ว้าว
มันมัน
ใสสวยใสสวยมัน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 
มา
ทันวะ
เร็วเร็ว
ตาก่อน นี่น่ะที่ตักเนี่ย โอเคนะนะ ว้าว ตะเพียนแถวนี้ไซส์ใหญ่มาก ไซส์ใหญ่มากนะฮะ
ดื้อด้วย
นี่สี่นิ้วนะ
ทั้งดื้อทั้ง
ตัวเมื่อกี้ ห้านิ้ว
ทั้งดื้อทั้งซน
โอ้โห สวยสวย มัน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 นะฮะตะเพียนใหญ่ บรรยากาศช่วงเที่ยง เที่ยงวัน บรรยากาศช่วงเที่ยงวันเพื่อนๆนะนะ ลมค่อนข้างแรง
Okay.
ถ่ายปะ ตะเพียนอีกแล้วนะนะ มีแต่ตะเพียน
งานนี้พี่ขอ คนอื่นหลีกไป
หมุนหมุนเออ <laughs> โชว์ดิ <laughs> สวยด้วยสวย
สองแล้วปนี้
คันย้อนนะหมุนหมุนหมุนเอา วัดเลยวัดเลยวัด ให้มันตรงช่องนะ ขยับมา ว้าว อยู่ปะ แน่นแน่นหมุนหมุน นะครับนะนะ เอาแล้วเหรอ ว้าว กินถี่มาก อยู่ปะ เบา ฝั่งนี้ฝั่งนี้ หมุนดิหมุน เออ ดี ว้าว ตัวกล้องนี้
Okay.
ชัวร์ครับนะนะ
ตบมือนะแม่
ตะเพียนนะนะ ก็โอเคครับนะนะ กับคลิปคลิปเอตกปลา อ่าง หมอมุ่ย ที่แรกผมนึกว่าเป็นอ่างเอคลองใหญ่เนาะ เป็นอ่างหมอมุ่ยแต่ว่าอ่างคลองใหญ่จะอยู่ฝั่งนู้น ริมนู้น ก็วันนี้ก็ เดี๋ยวไปดูปลากันที่บ้านนะครับ ไปดูปลาที่บ้านนี่ผมเคลียร์เก็บของหมดละ โอเคครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องหนาวเหนือด้วยนะครับ วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันเนาะ ครับผมสวัสดีครับ โอเคครับผมเพื่อนๆ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านละ เรามาดูปลากันเนาะ ว่าได้เยอะไหม ครับ ได้แค่นี้ครับ <laughs> เป็น เป็นตะเพียน ปลานิลไม่เข้าเลย มีแต่ตะเพียนกับ แล้วก็มีเอเอโดฮะ เอโด ผิดคิว มันโฉบเนาะ โฉบตะกร้อ เอโดป๊อกครับผม แต่ตะเพียนนี่ไซส์สวยอยู่นะ ไซส์ใหญ่ เนี่ยเท่าใหญ่ เข้าไป มือเลย ดู power bank power bank ใหญ่นะ ใหญ่อยู่นะ ตะเพียนไซส์ใหญ่ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องหนาวเหนือด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆนะนะครับผมที่รับชม วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะ เหนื่อย เหนื่อยพอสมควรครับ โอเคครับ บ๊ายบาย